สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเรามานั่งอยู่บนรถตู้ Hyundai H-1 อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพาชมคันนี้นี่เองนะคะ ซึ่งวันนี้คันที่พาชมเนี่ยก็เป็นรุ่นท็อป Deluxe คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นรถใช้น้อยด้วย ใช้ไปแค่ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์เนาะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำ รถสวยถูกคัดสรรมาอย่างดีตามสไตล์ของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองเนาะ ส่วนคันนี้นะคะ ต้องให้ดูภายในก่อน เบาะใหม่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีทำอะไรมาเพิ่มบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ไปชมพร้อมหญิงเลยค่ะ Hyundai H-1 คันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียนสวยๆแบบนี้เลย ใครที่ชอบเลขมงคลนะ ต้องบอกเลยว่าเลขนี้นะคะ เป็นเลขสูงแล้วก็สวยด้วยนั่นเองเนาะ ส่วนเจ้าคันนี้นะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเป็น Hyundai H-1 มาในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ตัวรถเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเห็นไหม มีความเป็นแบบสองสีในคันเดียวนะคะ ฝั่งที่ฝั่งด้านนี้นะคะ ที่อยู่ในที่ร่มเนี่ยเขาจะออกเป็นสีดำ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ที่โดนแสงเนี่ยคุณลูกค้าจะเห็นไหมว่าเขาจะมีความเป็นประกายน้ำตาลนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยซื้อหนึ่งคันได้ถึงสองสีกันไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปทำสีเพิ่มนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลดำนั่นเองเนาะ เวลาจอดในร่มเนี่ยเขาก็จะมีความคมเข้มนะคะ แต่ว่าเวลาโดนแสงเนี่ยเขาก็จะเป็นประกายนี่ได้หญิงลองหลบมุมแสงให้ดูเนาะก็เนี่ยเห็นไหมคะ พอเจอแสงเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาจะเป็นเป็นเหลื่อมน้ำตาลเลยนั่นเองนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งตามสไตล์ของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็ต้องคัดรถสวยนะคะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้นะต้องบอกเลยว่าตะเข็บเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเองเนาะ คันนี้รุ่นท็อป Deluxe ก็จะต้องมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันเลยนะคะ ก็จะมีตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องด้านหน้าเนาะ แล้วก็ไฟหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ มี Daytime Running Light อะไรก็คือมาให้ครบเซตหมดเลยนั่นเองเนาะ ถัดมามาดูในส่วนของตัวล้ออัลลอยของเรากันบ้างนะคะ ล้ออัลลอยของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์ค่ะ แต่ที่พิเศษก็คือคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านเดิมมือแรกเนี่ยใช้มามือเดียวเลขไมล์สี่หมื่นกิโลเมตรเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนยางเลยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้พอเฮียซื้อเข้ามาก็เลยทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่แกะกล่องเลยนะคะยางใหม่แกะกล่องใช้ต่อสบายๆเลยดอกยางเต็มๆจริงๆอ่ะใช้สามปีสบายเลยแหละแต่ว่าถ้าใครที่วิ่งปีแล้วแบบ โอ้ห้าหมื่นโลแสนก็อาจจะไม่ถึงสามปีนะคะแต่ว่าถ้าใช้ตามเกณฑ์ทั่วไปเนี่ยสามปีใช้สบายๆเลยนั่นเองเนาะ อ่ะคันนี้ถัดมามาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแล้วนะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยพอดีหญิงยังไม่ได้เปิดกระจกออกเนาะก็คือเขาจะมีกล้องฝังอยู่บริเวณนี้นะคะเพราะว่ารุ่น Top Deluxe เนี่ยเขาจะมาเป็นกล้องรอบคันเลยสามร้อยหกสิบองศานะคะแล้วก็ถัดมาคันนี้ก็จะมีในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้ามาจากศูนย์ให้ด้วยนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยตอนป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่านะคะก็คือให้มาพร้อม ประตูสไลด์ไฟฟ้าอันนี้เป็นออปชันที่มาจากศูนย์เลยนั่นเอง อ่าเรามาซูมดูภายในกันบ้างนะคะภายในก็ ไม่มีริ้วรอยนะอันนี้คือซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่า รถไม่ได้มีริ้วรอยแล้วก็สวยใสอยู่เหมือนเดิมนะคะมือแรกเนี่ยถือว่าใช้แบบรักษาเลย เดี๋ยวเรามาดูสภาพเบาะกันบ้างว่าเบาะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้คือซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะว่า เบาะอยู่ในสภาพดีจริงๆนะคะอันนี้เป็นเบาะตอนหน้านั่นเองเนาะเบาะตอนหน้าเนี่ยเขาจะมีแอร์แบ็กให้ด้วยเห็นไหมคะเขาจะมีติดสัญลักษณ์แอร์แบ็กมาเขาจะเป็นม่านด้านข้างมาให้แล้วนะคะ หัวเบาะก็ไม่มีริ้วรอยนี่ อ่ะ ด้านหน้าเป็นคอนโซลในส่วนของตัวคอนโซลเป็นอย่างไรบ้างก็สวยงามนะคะไม่ได้มีริ้วรอยแต่ว่าเดี๋ยวหน้าจอหญิงเปิดให้ดูอีกทีนึงเพราะว่าหน้าจอเนี่ยเขาจะต้องมาพร้อมระบบหลายๆระบบเลยนั่นเองเนาะคันนี้มาพร้อมแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของหนึ่งจุดแล้วก็อันนี้เป็นเกะด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของอีกสองจุดนั่นเองนะคะก็จะมีใส่ของได้เยอะแยะเลยแอร์ก็อยู่บริเวณนี้เนาะอ่ะอีกหนึ่งอย่าง ที่ขาดไม่ได้นะคะร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองเนี่ยซื้อเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเอกสารที่ติดมากับตัวรถเนี่ยจะต้องครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Book Service นั่นเองเนาะ Book Service ก็ต้องมีคู่มือการใช้ก็ต้องมาคุณลูกค้าอันนี้คืออันนี้เป็นคู่มือการใช้ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุนั่นเองนะคะคือซื้อรถบ้านมันจะดีตรงที่เอกสารพวกนี้มันจะอยู่ครบหมดจะมีให้ดูหมดใครใช้อะไรไม่เป็นเนี่ยก็มาอ่านคู่มือได้เลยนะคะมีให้ครบหมดส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือจอกลางด้านหลังนั่นเองเพราะว่ารุ่น Top Deluxe เนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยจอกลางด้านหลังด้วย คันนี้ อีกหนึ่งอย่างนะ คือตอนนี้เลขไมล์เขาอยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น โลนะคะ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันครบรอบดิวที่ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องคันนี้เราไปเปลี่ยนเพิ่มมาให้เนาะก็คือใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้เลยนะคะ ไล่ของเหลวมาให้หมดแล้ว ซื้อไปก็คือนับหนึ่งจากเราเลย ก็คือมีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย คือเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว เปลี่ยนที่ศูนย์ฮุนไดนะคะ ห้าพัน กว่าบาท เกือบ หกพัน อยู่เนาะ อันนี้ก็คือเขาจะมาเปลี่ยนทุกรอบประมาณ สี่หมื่น โลกับ แปดหมื่น โลนะคะ ถ้าในส่วนของตัวเกียร์กับเฟืองท้ายของฮุนไดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย เป็นใบเสร็จจากศูนย์ฮุนไดนั่นเองอ่ะมาดูตอนหลังกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ เบาะตอนหลัง อันนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้นะ เพราะว่าหญิงว่าทุกท่านเห็นด้วยสายตาแล้วแหละว่าสภาพเบาะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือพยายามซูมให้ดูใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ ในกรณีถ้าเกิดคุณลูกค้าหญิงเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาดูรถจริงที่ร้านนะคะ ก็ดูได้เลย เพราะว่าพยายามซูมให้ดูในแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอย แต่ว่าตอนหลังนี้อาจจะมีเงานิดนึงนะคะ อาจจะดูมืดนิดนึง หลังคาเป็นอย่างไร หลังคาตอนนี้ไม่มีรอยนะคะ ที่เห็นก็คือไม่มีริ้วรอยเช่นกัน แล้วก็ด้านหน้าไม่มีรอยเจิมนะคะ แล้วก็อันนี้รุ่น Deluxe เขาจะมาพร้อมทีวีจอกลางแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทีวีจอกลางจากศูนย์เนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ เขาก็จะบอกว่าเวลาจะเปิดเนี่ยต้องกดสวิตช์นะอะไรเงี้ย ถ้าไปดึงอะไรเงี้ยมันก็จะมอเตอร์มันจะหักได้นะคะ ซึ่งจอกลางตัวนี้เขาจะทำงานร่วมกับจอหน้า จอหน้าเปิดอะไรอยู่ จอกลางก็จะสะท้อนสิ่งนั้นออกมานะคะ ก็คือดูเป็นจอเล็กจอใหญ่ได้สองจออ่ะ เดี๋ยวเราปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้ก่อน แล้วเราจะวนรอบคันกันนะคะ อ่า นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าหญิงพยายามลงให้เห็นทุกจุดนะว่าคันนี้มีเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ คุณลูกค้าจะได้เหมือนมาดูรถจริงที่หน้าร้านนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากมาดูรถจริงที่ร้านก็ได้ ร้านหญิงอยู่บนถนนกาญจนานะคะ ใกล้สมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างคาซิโอนั่นเองเนาะ มาดูมาทดลองขับได้เลย แต่ถ้าท่านไหนไม่สะดวกเนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าพยายามถ่ายให้ดูแบบชัดๆในหลายๆจุดนะคะ ตอนนี้สีตัวรถรอบคันเนี่ยก็คือไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็คันนี้เป็นรุ่น Deluxe ก็จะติดสติกเกอร์ Deluxe ด้านหลังมาให้แบบนี้ ทะเบียนสวยนะจริงๆคันนี้แปดเก้าห้าเก้านะคะจำง่ายด้วย คันนี้เสียภาษีปีละแค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวรถเนี่ยจดเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน เกินนะคะเจ็ดที่นั่งเพราะฉะนั้นคันนี้จะเป็นรยสองพอเป็นรยสองเนี่ยเขาก็จะเสียภาษีปีละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เปิดประตูสไลด์ฝั่งนี้ให้ดูบ้างนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็เลขไมล์กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกนะว่าเลขไมล์ใช้น้อยแค่ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ นี่คือถ่ายซูมแบบให้ดูทุกจุดเลยนะลูกค้าจะได้สบายใจแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยคัดรถสวยไมล์น้อยคันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะตะเข็บเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเนี่ยให้ดูตัวสติกเกอร์เห็นไหมคะมันจะเป็นล็อตล็อตที่ล็อตการผลิตอะไรเงี้ยก็คือยังอยู่หมดเลยนะหัวน็อตสีแต้มที่ตอนออกป้ายแดงมาก็คืออยู่ครบหมดนะคะใครดูรถไม่เป็นซื้อซื้อรถที่ร้านเราอะสบายใจได้เลยเพราะว่าเฮียคัดมาให้แล้วก็เช็คประวัติที่ศูนย์มาให้แล้วนะคะ เช็คประวัติว่าแบบ มีอุบัติเหตุอะไรไหมคือเฮียเขาจะดูตัวถังก่อนดูตัวถังถ้าผ่านก็คือซื้อเข้ามาพอซื้อเข้ามาเสร็จก็จะไปเช็คประวัติที่ศูนย์นะคะอันนี้คือให้ลูกค้าที่อยู่ไกลๆที่ไม่สะดวกมาดูรถเนี่ยดูให้ชัดเจนเลยนะคะว่าตะเข็บเดิมทั้งคันหัวน็อตเดิมเพจต่างๆที่ออกมาจากของตอนป้ายแดงเนี่ยก็คืออยู่ครบหมดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคุณลูกค้าหญิงให้ดูกุญแจก่อนสเปคเดิมจากศูนย์ก็คือให้กุญแจชุดนี้มาสองชุดนั่นเองเนาะ นี่นะคะแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่ง หนึ่งอันนะคะก็คืออันนี้เลยเพราะว่าศูนย์จะให้มาหนึ่งชุดแต่ว่าคันนี้นะคะเขาจะมีติดตั้งในส่วนของตัว ล็อกเบรกล็อกคลัตช์เพิ่มเข้ามาเป็นอันนี้นี่ หญิงใช้ไม่เป็นแต่ว่าถ้าท่านไหนใช้เป็นก็ใช้ไม่ยากนะคะเพราะว่าหญิงเห็นเฮียเขาดึงก็ดึงไม่ยากก็คือจะล็อกอยู่บริเวณนี้นะคะก็คือจะใช้ร่วมกับตัวนี้นั่นเอง เขาก็จะไม่น่าจะว่าตัดการตัดการทำงานเลยหรือเปล่านะคะแล้วก็ในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้าก็คือมีบริเวณนี้ด้วยแล้วก็มีที่รีโมทนี้ให้นะคะเราก็สามารถเปิดที่ประตูได้เนาะแล้วก็สวิตช์ต่างๆมาครบ รุ่นท็อป Deluxe ก็คือนี่เลยต้องมาพร้อมด้วย cruise control นะคะ cruise control จะให้มาในรุ่น Deluxe นั่นเอง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาหมดแล้วนะคะแล้วผิวสัมผัสของตัวหนังเนี่ยก็คือไม่ได้มีริ้วรอยหรือว่ารอยขาดอะไรใดๆนะคะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียง อันนี้นะคะเครื่องเสียงแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น cruise control วางสายรับสายเรามาชมเลขไมล์พร้อมกันเลยคันนี้นะคะตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สี่หมื่น แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเอง เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่หมดแล้วนะคะ แล้วก็ไล่ของเหลว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนมาให้หมดแล้วเช่นกัน อันนี้เป็นตัวใบห้อยคอนะคะ ที่ระยะครั้งถัดไปที่ต้องเข้าเนี่ยก็คือตอนนี้เลขไมล์เลขไมล์ที่ตัวรถเขาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมคะ ที่ที่ตัวรถเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เนาะระยะ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนั่นเองนะคะ อันนี้คือ เป็นใบที่เช็คระยะครั้งถัดไปนะคะ มีใบห้อยคอให้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็คันนี้ออปชั่นมาให้ครบหมดแล้ว เพราะว่าตอนป้ายแดงเป็นรุ่นแพงสุดของตัว สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเองนะคะ ก็มีออปชั่นมาให้ครบเซตหมดแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้มีในเรื่องของตัวกล้องรอบคันมาให้ด้วยอย่างที่หญิงแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็ใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็มาแล้วเนาะ เบาะร้อนเบาะเย็นอันนี้ให้เฉพาะรุ่น Deluxe นะคะ ก็มาแล้วเนาะ เกียร์เป็นอัตโนมัติ แล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติด้วยเช่นกันนะคะ ก็อุณหภูมิเนี่ยแยกซ้ายขวา เออแยกด้านหน้ากับตอนหลังนะคะ ขออภัย ก็คืออันนี้เป็นอุณหภูมิตอนหลังเนาะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิตอนหน้า ก็พัดลมก็แยกส่วนกันนะคะ อันนี้เป็นสวิตช์ของตัวแอร์ตอนหลังนั่นเองเนาะ คันนี้ใครหาอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับท่านไหนที่หารุ่นท็อป Deluxe รถใช้น้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ซื้อหนึ่งคันได้สีสวยๆไปแบบสองสไตล์เลยนะคะ รถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ แล้วก็เอกสารครบหมดนะคะ รถไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยมีตัดต่อ แล้วก็เลขไมล์แท้เนี่ยอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวไปฟังราคาพร้อมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีท่านไหนกำลังหารถยนต์ Hyundai H-1 รุ่น Top Deluxe ที่ใช้น้อยแล้วก็พร้อมใช้แบบคันนี้อยู่บ้างไหมคะ คันนี้เนี่ยพร้อมใช้มากๆ เพราะว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายไล่ของเหลวระบบมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ยางก็ได้เป็นยางใหม่แกะกล่องเออต้องบอกเลยว่าใช้อีก สาม ปีสบายๆเลยนะคะ ใครหาอยู่เนี่ยคือพร้อมใช้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยเนาะคราวนี้นะคะเรามาฟังในส่วนของราคาพิเศษกันบ้างเนาะคันนี้นะคะตอนนี้หญิงมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งสองเจ็ดเก้า นั่นเองนะคะ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ฟรีดาวน์ได้หลังจากฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่โดยประมาณนะคะ สองหมื่นสองพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคานี้นะ ถ้าซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นราคาพิเศษที่ หนึ่งสองเจ็ดเก้า ได้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือคลิปนี้หญิงต้องบอกเลยว่าหญิงพยายามลง detail ทุกจุดของรถคันนี้นะคะ ให้กับ คุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ได้เห็นแบบชัดเจนนะคะว่า เอ้ย ตัวถังเป็นยังไง ตะเข็บเป็นยังไง สีรถเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพื่อที่ให้คุณลูกค้าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ หรือกำลังหารถฮุนไดใช้งาน สามารถดูรายละเอียดแล้วตัดสินใจได้เนาะ เพราะว่าถ้าหากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เรามีบริการส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลย แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย หญิงก็มีบริการจะส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลย ในกรณีถ้าหากว่าคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่สะดวกเดินทางขึ้นมาดูรถที่ร้านเนาะ แต่ว่าถ้าท่านไหนสะดวกขึ้นมาดูรถที่ร้านเนี่ย หญิงต้องบอกเลยว่าจริงๆฮุนไดของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีให้เลือกแบบ เป็นกองทัพก็ได้นะ เพราะว่า สิบ กว่าคันขึ้นเลยนะคะ ก็คือมีให้เลือกแบบหลายออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Elite ไม่ว่าจะเป็น Limited อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ Grand Starex อะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ แต่ว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หญิงอยากนำเสนอ เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวใช้น้อยเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ คือท่านไหนที่อยากใช้รถแล้วไม่ต้องแบบ เอ้ย ออกไปต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรเงี้ย คือคันนี้ทำมาให้หมดแล้ว แล้วก็เช็คประวัติมาให้หมดแล้ว เปลี่ยนยางมาให้หมดแล้วนะคะ ก็คือซื้อไปก็พร้อมใช้เลย ที่เหลือคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็ไปดูแลตามระยะที่เราใช้งานหมื่นโล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รอบ แปดหมื่น โล ค่อยไปเปลี่ยนเกียร์เฟืองท้ายตามสเต็ปของศูนย์ฮุนไดนั่นเองเนาะ อ่ะ คราวนี้ใครหาอยู่ก็แนะนำเลยเนาะ แล้วก็วันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ท่านไหนที่กำลังดูคลิปนี้มาจนถึงใกล้ปิดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะ ใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร ก็คือสามารถดูรายละเอียดของคลิปนี้ได้ว่า เอ้ย ฮุนไดเขามีรุ่นดีลักซ์เขามีออปชั่นอะไรบ้าง แล้วต้องดูรถดูตะเข็บอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ดูไว้เป็นความรู้ในกรณีถ้าวันหนึ่งเราต้องการซื้อรถเนาะ ยังไงวันนี้คงขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย